ชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ สาม กรกฎาคมนะคะ คุณได้ High Priestess นะคะ ส่วนเขาได้ ห้า ถ้วย วันนี้คู่รักนะคะ คู่ไหนที่มีปัญหากันมาก่อนมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจกัน ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหานะคะ มีข้อขัดแย้งนะคะ ทะเลาะกัน หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ แฟนคุณเนี่ยเขารู้สึกเสียใจนะคะ หรือว่ารู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมานะคะ ที่ยังไม่ได้ลงเอยกันสักทีอ่ะความสัมพันธ์มันยังไม่แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักทีหนึ่ง เขาก็รู้สึกเสียดายเวลาตรงนั้นนะคะ ส่วนตัวคุณไม่มองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจในตัวของแฟนตัวเองมากขึ้นนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา วันนี้เป็นวันที่คุณมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจอย่างที่บอกนะคะ Recovery ความสัมพันธ์ก็จะฟื้นฟูได้นะคะ กลับมาดีเหมือนก่อนหน้าที่จะแบบทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันนะคะ มีไพ่ Worth Waiting for นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอยมานานนะคะ แล้วมันก็จะคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับที่เสียเวลาแล้วก็ลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ไปนะ